จะพาไปสูดอากาศนะฮะที่มันสดชื่นเต็มปอดกันหน่อย
โอ้โฮ ดีมากเลยอะ
ภาคเหนือตอนนี้ฮะก็ยังคงอากาศหนาวเย็นอยู่โดยเฉพาะตอนเช้าๆนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมฮะไปที่ไหว้นะฮะไปไหว้พระธาตุ
ค่ะ โอ้โฮ ดีเลย
ที่วัดแห่งหนึ่งฮะในพื้นที่จังหวัดลำปางครับ
ค่ะ
นี่แหละฮะดูสิมุมสูงมุมกว้างแบบนี้สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะครับนี่แหละครับคือบรรยากาศครับที่วัดพระธาตุดอยพระชานะครับเป็นวัดท่องเที่ยวที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามเป็น
เออ สวยอะ
unseen ของไทยแลนด์ตั้งอยู่บนภูเขาสูงในพื้นที่ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับสวยงามฮะเขาบอกแบบนี้นะเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์นะน้องเอ๋ยเคยขึ้นไปบนสวรรค์ไหม
ค่ะ เออบรรยากาศดีจริง นี่แหละขอขึ้นไปที่นี่ก่อนแล้วกันสมมุติก่อนเออ
อ่ะไปเลยฮะ เขาบอกว่าความสูงนี่นะอยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับมีขั้นบันไดหกร้อยยี่สิบสี่ขั้นนะครับสามารถเดินจากด้านล่างขึ้นไปบนยอดเขาสูงแล้วก็มองเห็นพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดลำปางด้วยไปที่นี่ที่เดียวฮะมองเห็นอีกสี่อำเภอนะครับซึ่งสภาพภูมิอากาศบนเขาฮะเย็นสบายตลอดทั้งปีครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ไหว้พระทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลชมทะเลหมอกและวิวทิวทัศน์อันสวยงามแบบสามร้อยหกสิบองศาและก็ช่วงนี้ฮะ
ค่ะ ครบเลย ค่ะ ค่ะ
ทางวัดยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ทำบุญกันได้แล้วนะครับหลังจากเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีการประกาศปิดวัดครับป้องกันการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับและผู้สื่อข่าวรายงานนะบอกว่าตอนนี้อากาศดีดีนะฮะพอไปปุ๊บไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จนะฮะได้กาแฟสักแก้วนะ
อา ค่ะ โอ้โฮ มันชิลเนาะ
จิบกาแฟแล้วก็แลวิวนะน้องเอ๋ยนะ
เออ อา ช่วงนี้ไปกันได้นะคะ